สวัสดีค่ะ เงินมานานกี่ปีแล้วคะ
จะพอสามสิบปี
จะพอสามสิบปีแล้วเนาะไอ้ที่เป็นก็คือ
อาหารเสริมเลยเนี่ย
มันมันคันใช่ไหมคะ มันคันใช่ไหมคะ
ก็คัน
โพกค่ะ แล้วเมื่อก่อนนี้นิ้วเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นนะเป็นไม่พอสองเดือนเลยเนี่ยนิ้วเนี่ย
มันเป็นยังไงคะที่มันยึด
แล้วเล็บตัดไม่ได้
มันยึดอย่างนี้เพราะอะไรคะ ที่มันยึดอย่างนี้เพราะเส้น
เส้น เส้นเอ็นมันจะยึด
เส้นเอ็นมันจะยึด
มันค่อยๆเป็น เราไม่รู้ตัวเลยเอ๊ะมาอยู่ถึงเอานิ้วกูไม่เหยียดไม่ออก
อืม วันนี้ก็คือหนูจะมาขอเอ่อเก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ่อให้ณัฐวีปกินพอลิน่าเคดีพร้อมกับไนติก้านะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมาติดตามอาการอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม วันนี้เรามาติดตามเยี่ยมอาการณัฐวีปกันนะคะ เรามาดูณัฐวีปนะคะ ว่าวันนี้เป็นยังไงมั่ง สวัสดีค่ะณัฐวีปเป็นไงมั่งคะวันนี้
อีก
ก็ดีกว่าเก่า
ดีกว่าเก่าดียังไงอะดีกว่าเก่า
ก็เบาปวด
เบาปวด
มันก็ลาบมันก็ลาบไปเยอะเหมือนกันนะนะ
เออ ยุบไปเยอะ
หนัง
ยุบไปเยอะเลย ยุบไปเยอะเลย
มันก็มีวิ่งไม่ใช่เหรอ สายเนี้ยมีวิ่งไหมอะ
มาติดตามเยี่ยมน้าทวีปคำแหงนะคะ สวัสดีค่ะน้าทวีป
ครับสวัสดี
ค่ะน้าทวีปที่ตอนแรกเลยที่เป็นเอ่อสะเก็ดเงินใช่ไหมคะ เป็นสะเก็ดเงินแล้วก็อะไรอีกคะ เอส แอล อี เนาะครั้งแรกเลยกินพอลิน่าเคดีกับไนติก้านะคะ
ไหนที่เก้า
ตั้งแต่วันที่สองธันวานะคะ นับถึงเดือนนี้ก็สักประมาณสามเดือนได้ไหมคะธันวา
ธันวามกรากุมภา
มกรากุมภามีนา
มีนาสี่เดือน
สี่เดือนนะคะ
สี่เดือน
สี่
จากครั้งแรกเลยที่เรา ตัวไม่มีที่ว่างเลยเนี่ยค่ะ ที่ว่ามันเป็น สะเก็ดเงินเท้านี่หนาปึกเลยนะคะ เล็บนี่ยาวนะคะ
เปล่า
แต่วันนี้หลังจากที่กินยาเข้าไปสี่เดือนนะคะ ดูที่มือนะคะ เล็บที่ยาวมากๆนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ตัวเนื้อตัวเกลี้ยงเกาสะอาดเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมคะ เนาะ
ได้
คิดว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
เกือบจะลอยนะ
ค่ะ แล้วก็จากที่เดินไม่ได้ ตอนนี้เดินได้แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เดินได้
แล้วตอนนี้ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าหนูขอถามความรู้สึกว่าจากวันนั้นกับวันนี้นะทวีปรู้สึกยังไงคะ
ระบบเส้นเรานั่นแหละ
ที่เราดีขึ้นรู้สึกยังไงคะ
ดีใจไหม ดีใจไหม
เหมือนเกิดเหมือนเกิดใหม่เลยนะ
<laughs> เกิดไหม
เหมือนเกิดใหม่เลย
เป็นอะไรแย่ทุกทีเลย
อืม
ตรงนี้ครับ
หนูขอให้น้าทวีปลองเดินให้ดูนิดนึงเนาะ อ่า เอาเดินเลย โอ้ อ่าค่ะ เดินกลับมาค่ะ เดินกลับมา
อืม
เอายิ้มด้วย อย่างนี้ด้วยค่ะ เอา ชูสองนิ้วเลย